ทางนี้ด้วย
อีหยัง สวัสดีจ้า
ไม่แค่ทวงเฉยๆ
บ่
แค่ทวงว่าทำไมใส่
เป็นหยัง ใส่สบายสบายเนาะ
นี่นอกกางเกงก็ได้ เอาพี่เปา
โว้ย ว่ามันกูเก่าแล้วมึงเก่าก็กูอีก
<laughs>
พ่อกันล่ะ
อุ้ยพ่อกันว่าสันเนี่ย พ่อกันว่าสัน นี่ครับ
ว่าไอ้ขมอดใบแดง
บรรยากาศ หลังฮานนะครับ แม่ได้กี่คลิปแล้ววันนี้
เขาก็เริ่มทาย
มันก็เริ่มเหมือนกัน
จะไปโหลดคลิปก่อนนะมันไม่ได้
ไปหารหัส Wi-Fi ป่ะแม่
ได้แล้ว
ได้แล้วเนาะ ขอน้ำแน่น้ำแน่ กำลังไป นี่นะครับผม
ติดตอนเช้านะ ตัวแพ้
บรรยากาศหน้างานนะครับผมนี่ มาหันเดี๋ยวลองไปมาเดี๋ยวไปถ่ายให้เบิ่งอีกนะครับผม
เป็นยางรอบน้ำจะเข้า
เดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งอีกนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
เอกไรแล้วไปโหลด
สำหรับ ท่านไหนที่
เดินมาจากไหนจะสิมันยางมาโหลด
อยากรับชมนะครับ อยากให้ถามอะไรเกี่ยวกับน้องนะครับ เดี๋ยว จัดให้นะครับผม
ตัวแพ้วัตกาเขาคือบ่มีเสียงว่าพบ
เดี๋ยวนี้ FC สาวแหล่มากแบบไร ช่องไข่ไหม
แต่ที่เอียนไหนวะ
เออไป
มันว่าแต่มันทายจ่อผู้ใดมันจะพูดกับเรื่อง
เออ
ที่ว่าใครได้ทายเนาะช่วงนี้ที่ทาย
พอดีมันเป็นช่วงที่อันนั้นไง ที่แบบน้องได้ขึ้นร้องเพลงแทนไง
ลูกเดียวละ ปลาปองปลาเข้าไปลูกขา
แห้งปะ
เดี๋ยวลอง
ไวไฟไวไฟโรงเรียนนี่บ่ นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องครับผม วิถียูทูบเบอร์คือลางงานก็มันบ่มีอินเทอร์เน็ตแม่นบ่ครับพี่ปอ
เอามันอันนี้มันคือบ่ขึ้น
ลองหาตัวใหม่เบิ่งเด้อแม่ ส่งให้แหน่ส่งให้ในแชตแหน่
อ้าวกูมากดหั่นนี่
ให้เจ้าแม่ส่ง
เอามันคือบ่ขึ้นอันนี้มันคือบ่ขึ้นเป็นคำว่า
แม่นบ่
Wi-Fi
บ่รู้แหล้ว คนใช้หลายมั้ง แต่ก็เร็วอยู่แม่นบ่
บ่ได้คืน
บ่เร็ว
อันนี้เน็ตปกติด้วยเนี่ย
แล้วก็ส่งมาให้แหน่ ส่งในแชตนำแม่นะ นะครับพี่เปาบอกหน่อยครับยูทูบเบอร์คือยังไงไม่มีเน็ตเราก็
ไม่มีเน็ตก็ทำงานไม่ได้
ตาย เออ
ตอนนี้ฮ้อนแห้งน้ำบ่มีอาบยาก
สร้างแบบว่าสิถ่ายคลิปสร้างผลงานให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนี่ก็บ่ได้คือกัน
อุ้ยเน็ตมันคือบ่ขึ้นคำว่า
เออ
Wi-Fi ว่ะ
เจ้าลองใช้ตัวอื่นเบิ่งติล่ะ เริ่มแล้วนะครับฝั่งนู้นฝั่งเวทีของเราก็เริ่มแล้วอันนี้เรามาอัพอินเทอร์เน็ตเพื่อ ที่จะให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับผมพ่อแม่พี่น้องครับ สิว่าจั่งใดล่ะมัน เรื่องอินเทอร์เน็ตนี่สำคัญแรงครับลางงานนี่สัญญาณบ่มีเลย ได้อัปเป็น10ชั่วโมงแหมพี่น้องจั่งสิแล้วคลิปหนึ่งคลิป8นาทีอะ10ชั่วโมงเทื่อสิแล้วอะอินเทอร์เน็ตสำคัญแรง บ่ว่าอินเทอร์เน็ตสิเร็วปานใดก็ช่างสัญญาณบ่มีส่ำเก่าครับพ่อแม่พี่น้องครับ ส่ำเก่าครับ อินเทอร์เน็ตเรา มัน ต้องใช้งานต้องใช้งานต้อง เอามา ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งถ่ายให้FC ของแต่ละคนนะครับเบิ่ง มันก็เลย เป็นอะไรที่จำเป็นมากๆจำเป็นโคตรๆเลยล่ะ
ครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ เป็น
นะครับ นี่ก็จะเป็น
นะครับคืน่
นี วงใหญ่เรา รถแห่หมูวังเวียนครับ 13คันครับ
ที่ ที่นะครับเป็นวันที่ 14นะครับที่
13คันนะครับ
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
อลังการงานสร้างแถมเป็นงานฟรีพร้อมครับมื้อนี้
นะครับที่ได้
เจ้าภาพสุดยอดอีหลีครับใจสปอร์ตแรง
ทำการแสดงให้กับพี่น้องได้ชม
นะครับ
ตอนแรกนี้นะครับ
ภาพใหญ่ใจสปอร์ตอีหลี
สำหรับ
นะครับ
กองผ้าป่า นะครับก็ได้ นะครับนำมาถวาย
สิมีความหมายหยัง
ทั้งหมดนะครับ ญาติพี่น้อง
มันบ่ขึ้นเบิดเลยสามเครื่อง
ส่งให้
นะครับทั้ง
ก็เป็นแบบ
หั่นล่ะส่งให้แหน่
จาก
เดี๋ยวข้อย
มันบ่ขึ้นแหม
ประเทศ
ก็นั่นล่ะเจ้าก็ส่งให้โลด
โอ้ย
บ้านไก่เวียงจันทน์ นะครับที่ได้
ข้อยมีวิธีเฮ็ดของข้อยอยู่
นำ ผ้าป่ามาทอด ถวายที่ วิหารหลวงปู่ต้อย นะครับ คือว่า
บ่ขึ้นมันเป็นน้ำสัญญาณเนี่ยแบบ
นะครับมีจำนวนหลายกองนะครับ
แต่ต้องการสามเครื่องเลยบ่ขึ้น
ที่จะเป็นของที่
อืม
ทางคณะกรรมการ
เดี๋ยวข้อยถ่าย
จ้าคือถ่ายคลิปของเขาคือแบบ
ครบ8 นาทีก่อนแล้วข้อยสิจัดการเบิ่งว่ามันเป็นแนวใด
ต้องคืนล่ะ
ก็ลองใช้เครือข่ายอื่นไงแม่
เครือข่ายอื่นอะไรล่ะมันมีอหย่างล่ะ แต่เครือข่ายคือน่ะใส่เครือข่ายหยัง
เออ อันนี้มัน Wi-Fi อะไรอะ
บ่ได้ไปรู้ลึกซึ้งปานนั้นดอก
ใช้ ใช้รหัสอยู่ไส
มันก็มีล่ะเดะนี่เดะ รหัสที่อยู่อีกตัวหนึ่ง อันนี้เครื่องนี้เชื่อมต่ออีกจากอีกตัวหนึ่ง
มันแม่นซั้นบ่ มันบ่มีหม้องบอกรหัสแหมนี่
มันมี มันอยู่เครื่องนี้ล่ะแต่มันนี่มันใส่ร่วมกัน แต่ว่านี่
เออ คลิกเข้าไป
อันนี้มันก็เชื่อมนี่นั่นน่ะ
เจ้าคลิกเข้าไปปึ๊บคัดลอก คัดลอกอันนี้มันขึ้นคัดลอกแล้วนะ
แล้วไงบัดนี้
เริ่ม
ลบเครือข่ายติ
บ่ ตัวนี้มันอิหยัง
มันบ่มีมันมีแค่นั้น มันบ่มีอันอื่นอันน้อยอันติด
เจ้าก็ใส่ไปเลยนี่
บ่แม่นมันบ่แม่นของมันเนาะ
มันเป็นรหัสแบบนี้ก็ต้องใส่สุ่มไปเลย สุ่มไปทีละอันทีละอันไปเลย อันนั้นของจูดี้
ดูดีกับซองดูดีแล้ว
เดี๋ยวต้องไปหาสืบใหม่แล้ว ต้องไปหาสืบใหม่
อันนี้มันบ่ได้แล้วเนี่ยน่าจะเขาจะถอดออก เนาะ
บ่ มะถ้ามันอันนี้มันแล้วน่าจะมันสัญญาณต่ำแล้วเครื่องเจ้ามันสเปกสูงจั่งซี้
มันบ่ขึ้นนะเพราะว่าวางค่าแรงยังขึ้นอยู่เลยวางก่อนสิไปอั่น
เล่นได้แม่นบ่
เออ
เร็วจวดจ๊าดเลยแม่นบ่
บ่ได้โหลดแต่หมายถึงว่าเอาล็อกรหัสไว้ซื่อๆ
อ๋อโอเคนะเดี๋ยวข้อยลองเบิ่ง